สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ได้ทำเรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับ เรื่องราวของอีลอน มัสก์นะครับ ผมพูดรายละเอียดส่วนหนึ่งนะครับ แต่ความดุเดือดในการยื่นประมูล Manchester United ในวันศุกร์นี้ จะเป็นเส้นตายนะครับที่คือเอาตรงๆนะ การแข่งขันของหลากหลายกลุ่มนักลงทุนกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ อีลอน มัสก์เพิ่งมาเมื่อคืนนี้นะ และก็ในสื่อต่างประเทศเขา เขารวยเป็นอันดับสองของโลก แต่การมาของอีลอน มัสก์หลายๆฝ่ายก็น่าห่วง หลายๆฝ่ายห่วงแมนยูนะ มีหลายองค์ประกอบเรื่องราวของคนรวยนะครับ เดี๋ยวจะฟังแบบเต็มๆ แล้วก็เรื่องราวของดีลในวันนี้นะครับ Manchester United กับการลงทุนนักเตะนะครับซาบิเซอร์เปิดขายแล้วนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของ The Glazer Family ก่อนนะครับ เช้าวันนี้นะครับ บอร์ดบริหารของ Manchester United ผมย้ำอีกครั้งนะ ยังไม่ได้รับความคืบหน้านะครับ กระบวนการขายจากโจเอลและอัฟรัมเกรเซอร์นะครับ ตอนนี้นะครับ ใครเป็นผู้นำในการขาย และเรนกรุ๊ปจะได้ผลสรุปในวันศุกร์นี้ตามที่เราทราบกัน กระบวนการซื้อใครยื่นมั่ง ตามสื่อเขาบอกว่าตอนนี้รายที่หกก็คืออีลอน มัสก์มาแล้วนะครับ แต่ว่า ความเคลื่อนไหวจากโจเอลอะ กลับไม่พูดอะไร นะครับ บอร์ดบริหาร Manchester United ไม่ทราบเกี่ยวกับกระบวนการนะครับ นี่คือเรื่องราวของโจเอลนะ ทีนี้บุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือเดวิดเบคแฮม เดวิดเบคแฮมเกี่ยวอะไรด้วย เดวิดเบคแฮมนะครับ มาพร้อมกับกลุ่มนักลงทุนชาวอเมริกัน มีเยอะมาก ที่เขาติดต่อให้เบคแฮม เป็นธุระ อ่า เป็นธุระนะครับ เพื่อสนับสนุนข้อเสนอในการซื้อแมนยู เพราะเขาเชื่อว่าพลังจากเดวิดเบคแฮมจะมีพลังพอที่จะทำให้บอร์ดบริหาร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำงานในอนาคตอะทำงานง่ายขึ้น แล้วก็ อ่า เหมือนกับใช้เบคแคมเป็นสะพานอะ แต่เดวิดเบคแคมนะครับได้ออกมาปฏิเสธคำขอทั้งหมดแล้วนะครับแหล่งข่าวจากเทเลฟุตบอล เบคแคมออกมาปฏิเสธหมดเลยตอนแรกอ่ะคือจริงๆอ่ะการพานักลงทุนมาเนี่ยมันมีเหรียญเหรียญมีสองด้านก็คือคุณพามาคุณต้องมีผลประโยชน์อันนี้ชัดเจนนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับเดวิดเบคแคมได้ปฏิเสธไปเนี่ยเขาอยากรู้ว่าใครอยากจะ คือเอาตรงๆนะอยากจะรู้ว่าใครจะจะเป็นเจ้าของแมนยูอย่างเงี้ยดีกว่านะครับ จบเดวิดเบคแคม มาที่ มาที่กลุ่มกาตาร์เลยครับ คิว ไอ เอ นะครับ กาตาร์ Investment Authority นะครับ คิว ไอ เอ ซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มราคานะครับ ท่านคิดว่าเต็มราคาคือเท่าไหร่อ่ะ The Glazer Family ต้องการหกล้าน หกล้าน หกพันล้านปอนด์ หกพัน ล้านปอนด์นี่ยอมเลยแหละ แต่ว่า รายอื่นๆนำเสนอประมาณ สี่จุดห้า พันล้านปอนด์นี่คือความต่างเกิดขึ้นนะครับ The อ่าเขาเรียกว่ากลุ่มกาตาร์ คิว ไอ เอ ที่เคยสนใจลิเวอร์พูลแต่นี้ไม่เอาละเพราะลิเวอร์พูลไม่ให้บริหารจัดการ ก็คาดการณ์ว่าสุดสัปดาห์นี้นะครับจะเสนอเต็มจำนวน ในส่วนของกลุ่มกาตาร์เขาใช้คำว่าสมาคม สมาคมชาวกาตาร์คาดว่าการยื่นประมูลครั้งแรก สัปดาห์นี้วันศุกร์ ยื่นแน่ แล้วก็ นักลงทุนนะครับที่เชื่อมโยงกับราชวงศ์กาตาร์ มีแนวโน้มสูงมากที่จะยื่นราคาเต็มในวันศุกร์นี้โดยไม่มีการตัดสินใจที่แน่นอน ยังไม่แน่นอนด้วยนะว่าจะยื่นเต็มราคาแล้วอะประมาณ หกพัน ล้านปอนด์เนี่ย และมีความเป็นไปได้ที่จะเสนอราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนักเขาไม่อยากจะจ่ายเงินมากเกินไป นะครับก็อย่าไปแพงมากอะไรประมาณนี้นะ ในสมาคมของกาตาร์นั้นได้แต่งตั้งนัสเซอร์อาคาราฟีนะครับเป็นคนสำคัญเลยแหละ และเกี่ยวอะไรด้วยนัสเซอร์นัสเซอร์มายื่นให้เฉยๆ ก็เหมือนผมใช้นัสเซอร์คาราฟีไปซื้อผักที่ตลาดนั่นแหละครับเอาไปซื้อผักให้หน่อย อันนี้ก็เหมือนไปซื้อแมนยูให้หน่อยนะครับซึ่งนัสเซอร์คาราฟีไม่ได้เกี่ยวข้องกับแมนยูเลยนะครับก็คือเขาเป็นเจ้าของปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นบุคคลสำคัญในการประมูลซื้อกิจการกาตาร์ของตัวแทนของกาตาร์ ไม่มีส่วนร่วมโดยตรงนะ แต่ก็เป็น partner กับเจ้าชายอาซานี แค่นั้นเองนะครับบริหารงานอนาคตไม่ใช้เนย์มาร์แล้วจบฤดูกาลนี้วันนี้เนย์มาร์แถลงนะเดี๋ยวผมจะพูดถึงการแถลงตอนสุดท้าย คือเนี่ยถ้าเป็น partner กับกาตาร์ คิว เอส ไอ กับ คิว ไอ เอ อ่ะมันเป็น partner กันไงก็เหมือนไลซิกกับเรดบูลซาบุกอ่ะ เขาอาจจะส่งเนย์มาร์มานี่ก็ได้แมนยูก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะเออเงินก็เงินอะไรเดียวนั่นแหละนะครับทีนี้ รายงานระบุชัดเจนนะครับแนวโน้มกับการลงทุนทีนี้มาดูในส่วนของ Manchester United Pick อ่า Manchester United Pick ก็คือ เอ็น วาย เอส อี Man U นะครับเป็นเอาตรงๆนะครับเขาดูแลทุกอย่างที่เป็นผลประโยชน์นะครับคณะกรรมการเริ่มกระบวนการการสรรหาจะเริ่มในวันศุกร์นี้นะครับเขาพร้อมแล้วนะครับสำหรับการ Take Over เป้าหมายใหม่ความสามารถความสนใจอย่างมากจากผู้ลงทุนหลากหลายทั่วโลกวันศุกร์นี้คาดการณ์กันว่านะครับผู้ลงทุนจากซาอุดิอาระเบีย อเมริกาและเอเชียเอเชียก็คือเจ้าชายนี่แหละนะครับก็ก็คาดการณ์กันว่าเนี่ย ศุกร์นี้ น่าจะเป็นใช้คำว่าวันดีเดย์เลยนะ ที่จะเห็นละว่าใครนะครับ ทีนี้ในส่วนของกาตาร์นะครับอัสซานีนะครับเจ้าชายอัสซานีเนี่ยเป็นราชวงศ์ของกาตาร์ที่มีทรัพย์สินที่ร่ำรวยนะครับร่ำรวยเหมือนกันนี่แหละทีนี้การเทคโอเวอร์นะครับเงื่อนไข มาจัดเต็มอ่ะ ผมเชื่อว่าน่าจะ ในสื่อนะเขาน่าจะ หกพัน ล้านปอนด์ที่เขาเขียนไว้ เต็ม max เลย หกพัน ล้านปอนด์นะครับก็จะเหนือกว่าคนอื่นๆนะครับ ก็กลุ่มกาตาร์เนี่ยมันไม่มีอะไรพลิกโผอยู่แล้วนะครับสิบเจ็ดกุมภาพันธ์เป็นวัน deadline อีกสามวันนะครับการพยายามซื้อการพยายามเทคโอเวอร์เราได้เห็นความตั้งใจหลายเรื่องมากที่ออกมานะครับมันต้องมีเงินสำรองประมาณ สองพัน ล้านปอนด์เพื่อเอามาจัดการที่สนามคาร์ริงตันและยังมีอีก หนึ่งจุดหก พันล้านปอนด์เอามาจัดการการซื้อที่ดินเพิ่มให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกโอ้โหผมบอกกันเลยว่าโปรเจกต์เขาสุดนะครับนี่คือทางฝั่งกาตาร์นะคือคือหมดละทุกรายละเอียดนะครับ อีลอน มัสก์ นี่คือ keyword สี่จุดห้า พันล้านปอนด์นะครับการซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอีลอน มัสก์ครับสนใจที่จะเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเขามีการพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการเทคโอเวอร์ที่ราคา สี่จุดห้า พันล้านปอนด์นะครับเมื่อคืนนี้นะครับถ้าใครติดตามตั้งแต่ดึกๆนะครับเช้านี้ก็ได้เอา ตอนเช้าเนี่ยอีลอน มัสก์เนี่ยเขาก็ยังคงสนใจลงทุนในราคา สี่จุด ห้า พันล้านปอนด์นะครับส่วนเจ้าชายจะมา หก ก็แล้วแต่เขานะประเด็นคือ เขารวยเป็นอันดับสองของโลกมีทรัพย์สินทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดพันล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านปอนด์นะครับเลขทศนิยมนะคณิตศาสตร์นี่แหละนะครับก็ แน่นอนครับเงินที่ซื้อถือว่าน้อยบางคนผมเออผมไม่อ่านคอมเมนต์นะแต่ผมยังไม่ได้กดหัวใจอะไรให้นะครับพอดีรีบๆอ่าน บางคนบอกว่าอีลอน มัสก์บริหารงานล้มเหลวแต่ว่าคนคืออีลอน มัสก์เป็นต้นทุนให้ไงเงินเขาเยอะและการประมูลและหุ้นแมนยูมันได้กำไรเยอะไง มันก็เป็นอะไรที่น่าลงทุนสำหรับอีลอน มัสก์นะครับเจ้าของธุรกิจที่ร่ำรวยนะครับมากๆรวยอันดับสองของโลกนะครับก็หลายๆฝ่ายตอนนี้นะเขาเชื่อกันว่าการมาของอีลอน มัสก์นั้นต้องมีจุดเปลี่ยนนะมันต้องมีจุดเปลี่ยนแล้วก็ หลายๆหลายๆทีมนะครับอิจฉาเลยแหละโดยเฉพาะลิเวอร์พูลผมนะเมื่อคืนได้เก็บชัยได้ก็มอบของขวัญวันวาเลนไทน์ให้เป็นลิเวอร์พูลชนะก็เอาละ แต่ว่าการมาของอีลอน มัสก์ผมบอกเลยว่าแมนยูมีทางเลือกโคตรเยอะเลยนะครับมี ผมคิดว่านะ อีลอน มัสก์มีจุดเปลี่ยน นะครับเขาอาจจะกลายเป็น ม้ามืดก็ได้อีลอน มัสก์นะครับก็บุคคลสำคัญจากอเมริกันและซาอุดิอาระเบียอาพูดอีกตอนท้ายนิดนึงนะ บุคคลสำคัญนะครับที่เป็นชาวอเมริกันที่เราเคยคาดการณ์กันไว้นะครับแล้วก็กลุ่มนักลงทุนจากซาอุดิอาระเบียก็คาดการณ์กันว่าในสัปดาห์นี้นะครับก็เขาต้องยื่นอย่างเป็นทางการละเพราะว่าเส้นตายคือวันศุกร์นี้นะครับก็รอดูกันผมนี่ยังตื่นเต้นแทนแฟนแมนยูเลยเพราะว่า คือมันจะไปอีกระดับหนึ่งเลยแหละนะครับประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของมาคัส แรดฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับเขาก็มี ฟอร์มการเล่นฟุตบอลที่ดีและเป็นนักเตะระดับโลกไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับวันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของแรดฟอร์ดนะครับแรดฟอร์ดนะครับก็ใช้คำว่าซื้อรถนะครับ ซื้อรถนะครับเป็นรถที่ production สมัยใหม่ที่สุดนะครับเลขทะเบียนส่วนตัว นะครับสโคด้า ซิติโก้นะครับก็ราคาอยู่ที่โอ้โหเท่าไหร่อ่ะ หมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ โอ้โหมันเป็นกี่ปอนด์เนี่ยโอ้โหน่าจะแพงนะ คือผมไม่อยากจะสนใจตัวเลขเงินหรอกแต่ผมจะบอกว่าความเร็วสูงสุดนะครับความเร็วสูงสุดในการวิ่งเนี่ย อ่าสองร้อยห้าไมล์ต่อชั่วโมงแต่โดนตำรวจจับก่อนแน่นะครับก็จริงๆหกสิบไมล์นะครับในช่วงเวลา สองจุดหนึ่ง วินาทีอ่ะ ถือว่าเร็วมากนะครับสองวินะครับไปหกสิบกว่าเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะวิ่งนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ไมล์ต่อชั่วโมงในเวลาแค่ เจ็ดวินาทีนะครับก็ถือว่าเครื่องยนต์นี่สุดเลยโดนตำรวจจับแน่คือคือผมจะบอกว่าในอังกฤษเนี่ยเรื่องราวของโทษขับรถเร็วเนี่ยโอ้โหหนักมากต้องไปขับในที่ให้ขับนะทีนี้แรดฟอร์ดนะครับกับฟอร์มการเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็สัญญาฉบับใหม่นะครับก็คาดการณ์กันว่าเดี๋ยวก็จะมีการต่อเร็วๆนี้แหละเอริก เทนฮากก็บอกไปแล้วนะว่าเขามั่นใจว่าแรดฟอร์ดจะต่อสัญญานะแล้วก็ ไม่ไม่ไปไหนอยู่ละนะครับส่วนเรื่องทักษะฟุตบอลไม่มีอะไรต้องสงสัยนะครับก็แจ้งเรื่องราวของมาคัส แรดฟอร์ดให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวเดี๋ยวนะผมผมไปคลิกปิดอีกเรื่องละเอา เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอเดน ลาบิโอกันนะครับก็เวลานี้นะครับสโมสรยูเวนตุสเนี่ยคือนัดล่าสุดเนี่ยเก็บชัยได้นะแต่ว่า ดูเหมือนว่านะครับสถานะของนักเตะหลายๆคนที่เป็นซูเปอร์สตาร์นะครับต้องการย้ายออกจากยูเวนตุสนะครับ เอเดน ราบิโอนะครับเป็นหนึ่งในนั้นผมบอกไว้เลยว่าในในในสรุปข่าวการย้ายทีมที่ผมคุยไปเมื่อคืนนี้ ราบิโอเนี่ย เป็นหนึ่งในนักเตะที่ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจอยู่นะครับราบิโอได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าวันนี้เขายังรู้สึกดีกับทีมอยู่นะแต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขามีโอกาสที่จะย้ายทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อยู่ในนั้นแหละนะครับมีเป็นทางเลือกที่ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่เป็นอุปสรรคของเอเดน ราบิโอก็คือค่าเหนื่อยที่สูงเขาเป็นกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสนะครับและที่สำคัญก็คือยูเวนตุสเนี่ยกำลังจะเจอไต่สวนโทษเพิ่มเติมไปอีกนะครับนั่นก็หมายความว่านักเตะเริ่มขาดความเชื่อมั่นเชื่อถือสโมสรนะครับเพราะว่า คือสโมสรมันไม่ไม่ผิดหรอกนะมันผิดที่ตัวคนนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบนะครับว่าเอเดน ราบิโอยังไม่รู้อนาคตนะแต่เขาเคยสนใจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาเซล ซาบิเซอร์กันนะครับล่าสุดนะครับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ยินดีรับข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการขายมาเซล ซาบิเซอร์นะครับคือจริงๆแล้วมามาเซล ซาบิเซอร์เนี่ย ต้องย้ายออกอยู่แล้วต้นทุนนะนะเพราะว่าเขาเซ็นฟรีคอลาดไลเมอร์มาแล้วนะครับ ตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมรู้ถึงสปิริตที่ดี และที่สำคัญก็คือเรามีโค้ชที่ดีโค้ชคุยกับผมบ่อยมากกับสิ่งที่คาดหวังกับผมผมรู้สึกสบายใจ มาเซล ซาบิเซอร์กล่าวนะครับทีนี้ ซาบิเซอร์บอกว่าถึงแม้ว่ามันเป็นการยืมตัวมาอยู่กับแมนยูนะแต่ทั้งหมดผมพูดได้ว่าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ แน่นอนผมรู้สึกดีกับที่นี่นะครับแล้วก็ชอบทีมนี้ชอบสโมสรบรรยากาศในโอลด์แทฟฟอร์ดและสิ่งที่เราจะได้เห็นคือการเสริมทัพในหน้าร้อนก็คือใจของซามิเซอร์เนี่ยเขาก็อยากจะมาอยู่กับแมนยูนั่นแหละผมมีเกมใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้าเราต้องพัฒนาต่อไปรักษาพลังงานไว้รอดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากจบฤดูกาลนี้ผมพร้อมแล้วมาเซล ซาบิเซอร์นะครับก็ไม่มีอะไรพลิกโผนะครับบาเยิร์นมิวนิกจะเปิดรับข้อเสนอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีโอกาสที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับมาเซล ซาบิเซอร์ได้เลยนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของยูริตีเรอมองกันนะครับก็บทสรุปก็น่าจะเป็นการย้ายฟรีนะครับล่าสุดนะครับสโมสรอาร์เซนอลนะครับก็กลายเป็นตัวเต็งนะครับในการเซ็นฟรี ยูริตีเรอมองนะครับไอ้คำว่าเซ็นฟรีเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะว่า ใครก็เซ็นได้แต่ตัวนักเตะจะเลือกทีมไหนนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีความสนใจตีเรอมองรวมถึงสโมสรอื่นๆอย่างอ่าลิเวอร์พูลหรือสเปอร์โดยเฉพาะอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลต้องการเติมกองกลางไงตีเรอมองเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีนะครับแต่ว่า ถ้าท่านติดตามข่าวมาตั้งแต่สรุปข่าวการย้ายทีมนะตีเลอมองเนี่ยถ้ามาอยู่กับอาร์เซนอลอาร์เซนอลเขาจะให้ holding บอลคนเดียวแต่ว่าตีเลอมองอาจจะไม่แข็งแกร่งเพียงพอนะครับทุกวันนี้ยังคงเป็นโทมัสปาเต้ไงที่เขาแข็งแกร่งเพียงพอนะครับก็จะเซ็นฟรีนะครับเพราะว่าตีเลอมองจะออกไปแบบฟรีๆออกจากเลสเตอร์นะแจ้งให้ทราบนะครับว่า Manchester United มีโอกาสรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของวิกเตอร์โอเซมเฮนกันนะครับล่าสุดนะครับวิกเตอร์โอเซมเฮนเนี่ยก็ได้รับความสนใจจากสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ วิกเตอร์โอเซมเฮนนะครับยังคงยิงประตูอย่างต่อเนื่องนะครับยี่สิบสามประตูจากยี่สิบสี่นัดในทุกรายการไปแล้วนะครับโอเซมเฮนเก่งมากนะครับแล้วน่าจะเป็นนักเตะคู่บารมีของเอริก เทนแฮกในอนาคตได้เลยแต่ว่าวันนี้นะครับลิเวอร์พูลก็มานะครับลิเวอร์พูลแต่ผมเชื่อว่านะลิเวอร์พูลจะต้องมีเงินมากกว่านี้เพราะว่าการเสริมทัพนักเตะแต่ละคนหลักร้อยล้านปอนด์ยังมียอสโกกาดิโอจูดเบอร์ลิงแฮมอะไรพวกนี้อีกนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับส่วน Manchester United ก็เต็งจ๋าเลยล่ะเพราะว่าโอเซมเฮนเนี่ย ถ้าจ่ายฉีกสัญญา หนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรหนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านปอนด์ได้ลุ้นเลยแหละนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของริชาริสันกันนะครับริชาริสันเนี่ยเป็นดีลที่หลายๆคนต้องการนะครับผมยังมองเลยว่าถ้าเกิดแมนยูเซ็นสัญญากับเนย์มาร์แล้วก็ริชาริสันจริงๆนะเขาเรียกว่ากองหน้าทีมชาติบราซิลทีมเนี้ยทีมแมนยูจะกลายเป็นทีมชาติบราซิลไปครึ่งทีมนะครับ ตอนนี้นะครับสถานการณ์ของริชาริสันนะครับถ้าเกิดสเปอร์เนี่ยเกิดมีอะไรสักอย่างหนึ่งผิดปกตินะครับ สโมสรเรอัลมาดริด จะยื่นขอเซ็นสัญญากับริชาริสันเพื่อเอาไปแทนที่ตำแหน่งของคาเรมเบนเซม่านะครับ คาเรมเบนเซม่าเนี่ยก็มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนเพราะอายุเยอะละทีนี้ในส่วนของรายงานจาก อี เอส พี เอ็น เขาบอกว่าริชาริสันเนี่ยเรอัลมาดริดจะยื่นข้อเสนอจบฤดูกาลนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Manchester United นะครับก็สนใจตัวรุกหลายคนมากสนใจดูซานวันนี้ดูซานเนี่ยไม่มีข่าวแต่แมนยูเคยสนใจดูซานนะครับแล้วก็ตอนนี้สนใจโอเซมเฮนไงแต่ว่า ดาวเตะรายนี้นะครับริชาริสันเนี่ยสเปอร์ก็ไม่น่าจะขายหรอกรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสเต็ปเทพเนย์มาร์กันนะครับเนย์มาร์ก็ได้ออกมาแถลงแล้วนะครับว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะครับก็คือการทะเลาะวิวาทนะครับคือการทะเลาะวิวาทการทะเลาะกับโค้ชรวมถึงนักเตะภายในทีมอ่ะเขาเรียกกันว่าสร้างความไม่สงบมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก ที่ปารีสมันเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับ ตอนนี้นะสิ่งที่เนย์มาร์ได้ออกมาบอกก็คือเขาผิดหวังกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่เขาต้องการพาทีมเก็บชัยชนะ ทีมประสบความประสบปัญหาเรื่องของความไม่สงบภายในทีม ตอนนี้ เขาก็ได้จัดการประชุมและมีการเคลียร์กันไปแล้วก็คือบทสรุปก็คือเนย์มาร์จะต้องถูกขายในช่วงจบฤดูกาลนี้นะครับก็ว่ากันไปตามนี้เนาะแต่ว่าท่านอย่าลืมนะถ้าเกิด คิว ไอ เอ อ่ะได้ ได้ผู้ได้แมนยูจริงๆนะ ปารีสอาจจะขายให้แมนยูก็ได้เพราะว่าเป็น partner กัน สเต็ปเทพเนย์มาร์ที่แมนยูรอดูกันนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวของแฮร์รี่แม็กควายนะครับล่าสุดนะครับดูเหมือนว่าแม็กควายสามารถย้ายทีมในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ได้เลยนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่าเวลานี้นะครับสถานการณ์ต่างๆนะครับของแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยกลับมาลงสนามเนี่ยสร้างความมั่นใจกับเขามากในบทสัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะครับผมได้พูดรายละเอียดของแม็กควายไปหมดแล้วนะว่าตัวของแม็กควายเนี่ยเขาต้องการที่จะลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับอ่าตอนนี้นะตัวของแม็กควายเนี่ยเพิ่งลงพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่ห้า ถ้าขายแม็กควายท่านคิดว่าคนขายเท่าไหร่ ในสื่อต่างประเทศเขาบอกไว้ว่าแม็กควายจะถูกขายในราคาที่ สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับแมนยูซื้อมา แปดสิบ ล้านปอนด์นะสัญญาแม็กควายหมดในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็หมายความว่า มีโอกาสเป็นไปได้ในการย้ายทีมนะครับนี่คือเรื่องราวของอ่าตัวของแฮร์รี่แม็กควายนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ มีเรื่องอื่นอีกไหมเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คข่าวนะครับ แป๊บนึงนะครับ เพราะว่าในช่วงเช้าทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีในส่วนอัปเดตก็ประมาณนี้นะครับเรื่องราวของซาบิเซอร์นี่มีโอกาสเซ็นเซ็นได้แน่นอนนะครับ ก็เช็คนิดนึงนะครับเรื่องราวของการซื้อสโมสรเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีบทความเพิ่มขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ๋อ ราคาของกาตาร์คาดเดายากแต่เชื่อว่าจัดเต็มคือความหมายคือเต็มราคาน่าจะ หกพัน ล้านปอนด์นะครับโอเคเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับผมได้พูดแบบละเอียดนะการซื้อสโมสรนะครับตอนนี้นะครับบอร์ดบริหาร Manchester United นะครับยังไม่ได้รับไม่ทราบอัปเดตเรื่องราวของโจเอลเกรเซอร์เลยอัฟรัมเกรเซอร์ด้วยคือเรื่องราวของการซื้อขายเป็นหน้าที่ของเรนกรุ๊ป เกลเซอร์แฟมิลี่ยังไม่ได้แจ้งอะไรอัปเดตให้สโมสรเลยนะครับ เรื่องราวของเดวิดเบคแฮมนะครับได้ปฏิเสธนะครับเขาเรียกกันว่าคนคนพามานะครับปฏิเสธหลายสโมสรหลายหลายผู้ประกอบการมากๆที่จะให้เดวิดเบคแฮมเป็นคนยื่นให้นะครับส่วนนัสเซอร์คาลาฟี่นะครับก็เป็น ตัวแทนของกลุ่มกาตาร์เป็นตัวแทนของกลุ่ม คิว ไอ เอ นะครับคนละองค์กรกันนะครับก็นั่นแหละครับการแข่งขันมันถึงสูงไงนัสเซอร์คาลาฟี่เป็นคนออกหน้าให้นะครับเรื่องราวของอีลอนมัสก์นะครับจะยื่นในราคา สี่จุดห้า พันล้านปอนด์อีลอนมัสก์เป็น เขาเรียกกันว่าร่ำรวยอันดับสองของโลกนะครับโอ้โหทรัพย์สินนี่แสนล้านปอนด์นะครับโอ้รวยใช้เงินไม่หมดหรอกแบ่งแบ่งแบ่งคนไทยใช้บ้างก็ได้นะ <laughs> แซวเล่นนะครับเรื่องราวของอีลอนมัสก์เนาะก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับการทำธุรกิจก็มีความเสี่ยงแต่เขาชอบฟุตบอลจริงๆหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าเขาชอบเงินนะ ชอบชอบหุ้นที่แมนยูขายอยู่นะครับ ส่วนเรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับก็ออกรถใหม่นะแล้วก็ฟอร์มการเล่นก็ยอดเยี่ยมเวลานี้นะครับช่วงชีวิตดีๆนะครับก็ พยายามให้มันอยู่กับเรานานๆนะแต่มันความสุขความทุกข์ไม่ได้อยู่กับเรานานแค่นั้นเองนะครับราบิโอเปิดใจนะครับมีโอกาสที่จะไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับเรื่องราวของมาเซลซาบิเซอร์เปิดใจทุกเรื่องนะครับบาเยิร์นมิวนิกยินดีขายซาบิเซอร์จบฤดูกาลนี้เพราะว่าเขาเซ็นสัญญากับคอลัดไลเมอร์มาแล้วนะครับแล้วก็เรื่องราวของอ่าใครอีกเนี่ยโอ้โหตีเลอมองจะกลายเป็น free agent นะครับแมนยูก็ลุ้นเซ็นฟรีได้นะครับลิเวอร์พูลสนใจโอเซมเฮนนะครับแล้วก็เรอัลมาดริดสนใจริชาร์ดิสันนะครับ เนย์มาร์นะครับได้ยอมรับแล้วนะครับว่ามันเกิดเรื่องราวจริงๆก็ถ้าไม่มีอะไรพลิกโผนะทีมที่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยเนย์มาร์ในโลกนี้ได้ก็เหลือแค่แมนยูนี่แหละนะครับทีมอื่นก็จ่ายได้แต่เขาอาจจะไม่เซ็นนะครับก็เอ๊ะหมดหรือยังเนี่ย สุดท้ายนะครับแม็กควายถ้าเกิดถูกขายจะถูกขายในราคาสี่สิบล้านปอนด์นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ